ในเรื่องของสุขภาวะเองเนี่ยก็ค้นพบว่าคนกรุงเทพนะครับมีอัตราการเกิดโรค NCD เกี่ยวข้องกับเรื่องของพฤติกรรมการที่เปลือยนิ่งแต่ไม่ได้ใช้แรง
ปัญหาคือกายภาพของเรามันไม่เรียบมันมีตำแหน่ง ขรุขระนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับทำให้เด็กสะดุดล้มได้
คือปัจจุบันนี้ สารพิษที่เกิดขึ้นทั้ง PM 2.5 อะไรพวกนี้นะครับเราตอนแรกเราไปโทษรถเมล์เนาะแต่จริงๆรถเมล์มีจำนวนน้อยมากเลย ให้รถเมล์ทั้งกรุงเทพเนี่ยยังเป็นเครื่องยนต์แบบควันดำก็ยังไม่เท่าปริมาณรถยนต์ที่ขับขี่ อยู่บนท้องถนน
ตอนที่เราไปเรียกร้องเรื่องเส้นทางจักรยานหรือไปเรียกร้องฟุตบาทดีๆครับ เขตเขาก็จะบอกว่า คุณมีคนขี่อยู่2คน ทำไมจะต้องมาลงงบประมาณด้วย
คือหลักการของผมมีอันเดียวเลยคือว่าต้องให้คนในชุมชนเนี่ยสามารถปั่นได้นะครับ แล้วก็ออกมา นำเสนอว่าอยากได้ทางจักรยานแบบไหน
เดี๋ยวผมไม่ได้การจัดการท่านมีวิธีการขั้นตอนอย่างไร
ตรงเนี้ยอันตรายมากเพราะว่ามันเป็นเนินขึ้นไปแล้วข้างล่างอ่ะมันเป็นร่องรางวีซึ่งถ้าใครมาไม่ดูเนี่ยจะสะดุดได้เลย
ถึงแล้วนะครับ MRT ท่าพระ
นี่ไงมันตรงไปดิตรงไปแล้วเลี้ยวขวานี่ถูกป่ะ พอเลี้ยวขวาเสร็จปุ๊บก็ถ้าจะดูตรงนี้ก็คือปั่นกลับมาดูหน่อยนึง ได้ไหม โอเค จะได้ไม่ต้องวนไปวนมา
ประมาณเสาไฟอย่างเงี้ยครับ
ได้ครับ
มันก็จะ
สวัสดีครับท่านเจ้าของบ้าน พอดีว่าพี่จะมาติดป้ายบอกทางไปหอศิลป์
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแผนที่อันนี้มันเป็นแผนที่ prototype หนึ่ง นะครับก็เราหวังว่า เมื่อพัฒนาไปเรื่อยๆครับแผนที่ก็จะค่อยๆถูกเปลี่ยนแล้วก็จะเพิ่มสิ่งที่น่าสนใจเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆนะครับก็ชุมชนก็จะได้ยืนอยู่ได้ด้วยความยั่งยืนนะแล้วเราก็จะเอาถอดบทเรียนพวกนี้ ไปใช้กับชุมชนอื่นๆแล้วก็ทำให้มัน connect กันต่อได้
สิ่งที่เราพยายามทำคือเราพยายามทำให้จำนวนผู้ใช้จักรยานมันเพิ่มมากขึ้น
เมื่อกี้พอบอกได้ไหมครับว่าเมื่อกี้เรามาเส้นทางไหนครับ
ที่เรามาจากอิสรภาพ
โครงการนี้เมื่อหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะทำให้มันเกิดขึ้นได้ คือการทำงานกับภาคประชาชน
ชุมชนเนี่ยสามารถใช้จักรยานได้อย่างปลอดภัยนะครับโดยที่อาจจะไม่ต้องไปรอ ทางรัฐภาครัฐเนี่ยปรับปรุงเรื่องกายภาพ
คุณภาพชีวิตของเมืองและคนเนี่ยมันจะดีขึ้นได้เมื่อเมืองเนี่ยใช้รถน้อยลงและใช้จักรยานมากขึ้น นะครับเพราะว่าการเดินเนี่ยมัน จะไปได้ในระยะทางระยะเวลาหนึ่งนะครับแต่ว่าจักรยานจะช่วยให้ในระยะเวลาเดียวกันสามารถไปได้ไกลขึ้นได้แล้วก็ใช้เดินทางได้จริงได้ซึ่งจริงๆพวกเราใช้จักรยานในชีวิตประจำวันกันอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นประสบการณ์ตก
เพราะว่าถ้าสมมติว่าผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่เนี่ยหันมาเริ่มใช้จักรยานกันมากขึ้นสิ่งที่มึงจะได้ทันทีที่เห็นก็คือหนึ่ง ได้เรื่องของสุขภาพสองก็คือเรื่องของมลภาวะต่างๆ
ไปใกล้ๆใช้จักรยาน